ครับสวัสดีครับอันนี้ก็ลุงหว่างก็มานานะครับ อันนี้ก็มาแล้วก็นึ่งข้าวนะครับ เอฟ ซี มานึ่งข้าวนะครับ นี่นะครับ อุ่นข้าวนะครับ อุ่นข้าวเย็นนะครับ นี่ก็อุ่นข้าวนะครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็มาอยู่ที่ นานานะครับ อยู่ที่ บ้านของ น้องชายของลุงหว่างนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เลี้ยง หมูหมากาไก่นะครับ หมูไม่ได้เลี้ยงนะครับ เอฟ ซี <laughs> ก็ เลี้ยงแต่ ไก่แล้วก็ หมานะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะไป ดูมวยข้าวก่อนเด้อนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ พา เอฟ ซี นะครับ ไป ดูไปชมบรรยากาศกันนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวให้ดูรอบๆก่อนนะครับ เอฟ ซี ทุกคน ครับนี่ก็สวนผักหวานนะครับ เอฟ ซี สวนผักหวาน สวนผักหวาน <coughs> ครับนี่ก็ที่ร้องแอ้งแอ้งอยู่นะครับ เสียงหมาน้อยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูมวยข้าวก่อนนะครับ ยังไม่ไอขึ้นอยู่นะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็มาทำงานนะครับ มาทำงานมา ทำบ้านให้ลุงของลุงหว่างเองนะครับ เดี๋ยวนึ่งข้าวเสร็จเรียบร้อยก็จะไปทำงานนะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้ก็อยู่ที่นาที่สวนที่ไร่นะครับ ก็ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เอฟ ซี ต่อไปนะครับลุงหว่างก็คงจะได้ออกมา ทำการเกษตรเหมือนกับน้องชายของลุงหว่างนะครับ นี่นะครับ ก็จะทำการเกษตรก็จะปลูกปลูกผักปลูก เอ่อ หญ้าปลูกอะไรต่างๆนะครับ ก็ เหมือนกับน้องชายของลุงหว่างนะครับ ครับแล้วก็เป็นเหนะครับ เอฟ ซี เขาเรียกว่าเหนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ ตึกเอาปลานะครับขว้างเอาปลานะครับ เหเหเหนะครับ จะเอาไว้จับปลานะครับ นี่นะครับ เหเขาเรียกว่าเหนะครับ เอฟ ซี อ่าลุงหว่างนี่แหละเรียกว่าเหแต่ว่าคนอื่นไม่รู้เรียกอะไรเนาะ นี่นะครับอยู่ตามท้องนาท้องไร่นะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ ก็จะเลี้ยง สัตว์ต่างๆนะครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงอะไร ตามตามใจชอบเรานะครับ เอฟ ซี อันไหนที่เป็น อันกินนะครับ ก็จะปลูกเอานะครับ นี่ครับ ครับก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับครับนี่ก็สวนนะครับ สวน น้องชายของลุงหว่างอยู่ที่นานะครับ เอฟ ซี ครับบรรยากาศดีๆนะครับ เอฟ ซี ครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับลุงหว่างก็ อยู่กับลูกแล้วนะครับ เอฟ ซี อยู่กับลูกกัน สามคนนะครับ เอฟ ซี ต่อไปลุงหว่างก็จะ มาทำการเกษตรนะครับ เอฟ ซี ทำการเกษตรปลูกผักปลูก หญ้าไว้กินนะครับ ไว้กินไว้ใช้นะครับ ก็จะ ประหยัดตังไปได้เยอะนะครับ เอฟ ซี ก็เลี้ยงเอานะครับ เลี้ยงไก่ไข่กันด้วยนะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกหญ้าปลูกผักไว้กินนะครับ ก็อยู่ไปตามประสาบ้านนา นะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวลุงวาก็จะมา ดูมวยข้าวกันก่อนนะครับ ต่อไปนะครับลุงหว่างก็คงจะได้ ออกมาประจำอยู่นานะครับ เอฟ ซี ต่อไปนะครับ อีกปีหรือว่าอีกปี ก็อีกปีสองปีนะครับ ดูดูก่อนนะครับ ก็ทำ เดี๋ยวก็ทำบ้านให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เหมือนกับน้องชายของลุงหว่างทำนะครับ นี่ก็ได้อยู่ แต่ว่าของลุงหว่างก็จะซ่อมแซมเอา ของลุงหว่างที่ทำไว้ก่อนนะครับ ครับแล้วก็จะไปดูมวยข้าวกันก่อนนะครับ ยังเลย ยังไม่ไอขึ้นเลย ครับนี่ก็มันลมนะครับ เอฟ ซี มันลมอากาศหนาวนะครับ ก็ต้องมาดังไฟอยู่ข้างๆเอ่อฝาบ้านนะครับ ที่แดดมันส่องได้นะครับ เอฟ ซี ก็จะได้อุ่นๆหน่อยนะครับ อันนี้ก็ลมพัดนะครับ ก็มวยข้าวก็มันไม่อายขึ้นสักทีอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะพา เอฟ ซี ชมบรรยากาศต่อก่อนนะครับ เดี๋ยวข้าวข้าวอายขึ้นเดี๋ยวก็จะมาใส่ข้าวนะครับ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวชมผักหวานต่อนะครับ นี่นะครับลุงหว่างก็อยากจะได้ผักหวานสวยๆงามๆแบบนี้ ต่อไปลุงหว่างก็จะได้ปลูกผักหวาน สวยๆงามๆนะครับนู่นนะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เห็นหมูหมากาไก่นะครับ ออกมาเอ่อคุกคุยเขี่ยหากินก็มีความสุขนะครับ เอฟ ซี คุกคุยหากินนะครับนู่นนะครับ ดูเลยนะครับ เอฟ ซี ไก่นะครับ ไก่ชมบรรยากาศกันนะครับ เอฟ ซี ทุกคนมามามาก็ลมพัดอยู่ หนาวนะครับ หนาวลุงหว่างก็ใส่เสื้อแขนยาวอยู่ว่าอากาศหนาว อากาศเริ่มหนาวมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ให้ชมบรรยากาศก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปสายข้าวกันนะครับ มาชมบรรยากาศกันก่อน ครับนี่ก็ท่อน้ำนะครับ ที่น้องชายของลุงหว่างดูดจากสระนู้นนะครับ ขึ้นมาลดนะครับ มาลดต้นไม้ มาลดผักนะครับ มาลดผัก ที่ส่องไปแบบนี้นะครับ ที่ลุงหว่างส่องกล้องไปตรงนี้นะครับ ก็ที่มันเป็นต้นไม้นะครับ มีแต่ต้นผักหวานทั้งหมดนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ก็เหมือนแบบนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ก็จะปลูกต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวาน แล้วก็อันนี้ก็จะมีต้นผักหวานแล้วก็ต้นมะเขือนะครับ เอฟ ซี ปลูกผสมผสานกัน ต้นผักหวานต้นมะเขือ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าพี่เลี้ยงเนาะอันนี้เนาะครับแล้วก็เขาก็จะเอาต้นมะตากบนะครับ เอามาเป็นพี่เลี้ยงนะครับ พี่เลี้ยงต้นผักหวานนะครับ นี่นะครับ มันก็ผักหวานก็จะโตโตขึ้นแบบนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็กินแกงผักหวานนะครับ ใส่ไข่มดแดงนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยววันนี้อาจจะพา เอฟ ซี ไปเอาไข่มดแดงนะครับ เพราะว่าลุงหว่างเห็นไว้อยู่นะครับ แต่ว่ามันอยู่สูงอยู่นะครับ เอฟ ซี อ่าไม่จะหาวิธีเอาอยู่ เอามาแกงใส่ผักหวานนะครับ ครับเลยก็อ้าวไปดูกันครับไปดู ไปดูนั่นนะไปดูมวยข้าวก่อน ครับนี่ก็ปลูกเอ่อ ต้นพริกนะครับอันนี้ต้นพริก ต้นพริก เดี๋ยวลุงหว่างก็จะให้ดูที่ อ่าน้องชายของลุงหว่าง เพาะไว้นะครับ เพาะผักติ้วด้วยนะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นผักติ้วนะครับนี่นะครับ น้องชายของลุงหว่างปลูกผักติ้วไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่อันนี้ก็เป็น ต้นผักหวานแล้วก็ต้นมะตะกบนะครับ เอฟ ซี อ้าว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 ลมพัดแรงครับ เอฟ ซี ลมพัดแรง ลม เลยลมเลยนะครับ ล้มเลยล้มเลยต้นพัดแรง อ่านะครับอันนี้ก็ลมพัด ลมพัดแรงนะครับก็เลย หนาวหนาวนะครับหนาวหนาว เดี๋ยวจะไปให้ดูต้นผักหวานอีกนะครับอันนี้ก็ต้นนอขานะครับ ต้นขาต้นขาแต่ต้นขายังโอ้ยโอ้ยโอ้ย แต่ต้นขายังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอได้กินได้ใช้นะครับ ก็ยังไม่ขยายนะครับ ต้นขานะครับ ครับอ้าวมาดูต้นผักหวานนะครับ ต้นผักหวานยอดใหญ่ๆยังไม่ได้เด็ดไปแกงอยู่ครับ จากเด็ดแกงวันนี้แล้วมั้งนี่ เดี๋ยวก็จะไปเอาต้นเออไปเอา ไปเอาอะไรเนาะไปเอาไข่มดแดงครับไปเอาไข่มดแดง นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ สวยๆ งามๆนะครับตามธรรมชาติจาก นาจากสวนนะครับ นะครับเดี๋ยวลุงวาก็จะไป ดูมวยข้าวกันก่อนนะครับ เอฟ ซี ดูมวยข้าวกันก่อนเนาะ ครับวันนี้ก็ นึ่งข้าวกันก่อนครับ เอฟ ซี นึ่งข้าวนึ่งข้าวยังไม่สุกอยู่ ครับอันนี้ก็ให้ดูเผือกครับ นี่นะครับเผือกนะครับ เอฟ ซี เผือกเผือกนี่มีแต่หัวเผือกนะครับ เอฟ ซี นี่ อันนี้ก็เผือก นะครับ เผือกเยอะอยู่ เผือกก็เยอะนะครับ เอาไปหมกกินนะครับเผือกนะครับ เออเดี๋ยวลุงวางก็จะไปดูมวยข้าวกันเด้อ นะครับ อายขึ้นแล้วบอก เออเดี๋ยว
ฮะ อยู่ในกระเป๋าเงินอยู่กระเป๋าน้อยคนน่ะ ลงไปไม่ได้หาซื้ออันนั้นเหรอ หาซื้ออันเป็นอันนั้นนั่นน่ะ ซื้อเป็นกล่องเป็นขวดเลย
โตมันน้อยนี่
อ่า อ่าโอ้
มันคือปีเอาไปกินข้าวบ่
ค่อยอันนั้นแม่มันจะใส่ค่อยติดตื้อน้ำแล้วมันเลย
ว้ายลมพัดแรง เรื่องไปเจอมวย อันนั้นอันชายเขา อันไม่ใช่ น้ำนี้ก็ได้บ่
ฮะ เออ
มันน้อยก็แอ่งๆอยู่นะครับ ครับจะสายข้าวก่อนนะครับ เอฟ ซี สายข้าวก่อนนะครับสายข้าว <coughs> โอ้ยหัวแอ่งๆอยู่ <laughs>
โอ้ยไก่นี่ก็นอ
ครับแล้วก็นึ่งข้าวเรียบร้อยครับสายข้าวแล้วนะครับครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ